สวัสดีค่ะพี่ทุกคน ตอนนี้นากำลังขึ้นรถเมล์สาย8ค่ะ หลังเวลาเลิกงานตอนเย็นวันศุกร์ดูสภาพการจราจรกันค่ะนากำลังขึ้นรถค่ะ ไปวัดภูเขาทอง หรือวัดสระเกศกันนะคะ ดูสภาพค่ะ เรามาลุ้นกันว่าจะใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะเรื่อยๆค่ะ ดูสภาพการจราจรกรุงเทพค่ะ
สถานีต่อไป สถานีสนามเป้า
ตอนนี้นะถึงสนามเป้าแล้ว
โปรดใช้ความระมัดระวัง
เฮ้ยเหมือนเดิมนะกล้องสั่นหน่อย <laughs> เลือกที่นั่งผิดชีวิตเปลี่ยนมันมีที่ตรงนี้นะค่ะพี่ที่นั่งได้ คือน่าจะอยู่ตรงล้อพอดีปับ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  กันต่อไป
ต่อไป ตรงข้ามโรงพยาบาลพญาไท 2
ถ้ากล้องไม่ชัดยังไงต้องขอโทษด้วยนะคะ
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ
ไปค่ะเราไปกันต่อ สั่นเลยนะพี่ <laughs> จะมืดแล้ว
ตรงข้ามโรงพยาบาลพญาไท2สถานีต่อไป ตรงข้ามซอยลือชา โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ
นี่ค่ะ อันนี้รถติดไฟแดง ปึ๊บ อันนี้รถติดไฟแดงตรงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ กล้องสั่นหน่อยขอโทษด้วยนะคะพี่ๆ เหมือนเดิมค่ะ ไปค่ะ อันนี้นะขึ้นรถไฟฟ้าเป็นรถปอค่ะ ปอสาย8เขาก็จะวิ่งจากสะพานพุทธไปแฮปปี้แลนด์ค่ะ เส้นก็จะไปเส้นพวก
ตรงข้ามซอยลือชา
ลาด ออกจากสวนจตุจักรได้เขาก็จะเข้าเส้นลาดพร้าวเลยค่ะ ยิ่งยาวไปบางกะปิเลย ไปเข้าแฮปปี้แลนด์ เรามาลุ้นกันนะคะพี่ว่าเราจะติดเยอะไหมเอ่ย
สถานีต่อไป อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เกาะราชเทวี โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ
ไม่ชอบไม่ชอบ
วัดภูเขาทองนี่ก็จะอยู่ใกล้ถึงก่อนสนามหลวงค่ะพี่ๆ อันนี้ติดไฟแดงค่ะ เรื่องน่าเศร้าพี่ฝั่งโน้นดูเด59มา รถในฝันของนาไม่เคยได้ขึ้นเลย ห่างหายจาก59ไปนานมาก <laughs> รถในฝัน <laughs> กลับบ้านไม่เคยได้ขึ้นเลยรถในฝันสาย59 59แดง <coughs> จะเริ่มมืดแล้วนะคะพี่ๆ ไฟเขียวแล้วแต่ไม่รู้ว่า เราจะทันไหมเอ่ย กล้องสั่นหน่อยนะคะขอโทษด้วยนะคะแต่รับรองว่าไม่มีเสียงรบกวนจากคลื่นลมแรงค่ะ <laughs> มีแต่เสียงนานี่แหละ ไปค่ะไปแล้วทันไหมเนาะเรามาลุ้นกันค่ะ นี่เราขึ้นสาย8นะพี่ <laughs> ห้ามพูดต่อนะสาย8คือ สายในตำนาน <laughs> นี่ค่ะ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วค่ะ ตรงข้ามฝั่งนู้นก็เป็นโรงพยาบาลราชวิถีนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศยามเย็น ของกรุงเทพมหานคร นี่ค่ะ รถสาย8นี้ก็จะจอดฝั่งตรงโรงพยาบาล ราชวิถีนะคะพี่ๆนี่ค่ะอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเข้าไปแล้วอุ้ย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 ขอโทษทีค่ะ
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเกาะราช
สั่นหน่อยนะพี่ <laughs> ผู้โดยสารเยอะเหมือนกันค่ะรอรถกลับบ้านกัน สาย8นี่ก็จะวิ่งไปสะพานพุทธก็คือปากคลองตลาดนะคะพี่ๆ ไปได้ไปได้
สถานีต่อไป สถาบันสุขภาพเด็ก
นี่ค่ะช่วง
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ
ยามเย็นวันศุกร์เห็นสภาพ ที่นี่กรุงเทพรถติดไปแล้วค่ะบ๊ายบายอนุสาวรีย์ค่ะ ไปแล้ว เราก็ไปต่อค่ะพี่ๆ อันนี้ทุบทิ้งแล้วไม่รู้จะสร้างอะไร รถคันนี้ก็น่าขึ้นนะเนี่ย 17E ไปบ้านเราได้เดี๋ยวต้องลองเดี๋ยวต้องลอง
ร้านหลวง
เนี่ยค่ะ สภาพหลังเลิกงานตอนเย็น <laughs> ก็ถึงบอกว่าออกมาช้า5 นาทีชีวิตเปลี่ยนค่ะ <laughs> แต่นาไม่อะพี่นาตั้งใจมาประมาณนี้ค่ะ ตั้งใจบ้านไม่รีบกลับบ้านค่ะวันศุกร์ขอไปเที่ยวหน่อยพาพี่ไปเที่ยวกันแล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นโรงพยาบาลพระมงกุฎนะคะ อุ้ยใช้เป็ดเพียบเลย แสดงว่ารถขาดระยะผู้โดยสารขึ้นเยอะค่ะ ยาวโรงพยาบาลพระมงกุฎยาวเลย นี่ค่ะโรงพยาบาลพระมงกุฎไม่ได้จกตา
ตอนสะพานพุทธเราก็เดินไปใกล้ๆกัน จ้ะ
อันนั้นอ่ะเจอแล้วเจอสาย8อีกคันแล้ว โอ๊ย
ตรงข้ามวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก
ผ่านสำเพ็งพาหุรัดแล้วก็ไปสะพานพุทธ เชิญค่ะ
นี่เรารถติดไฟแดงตรงแยกตึกชัยค่ะ ตึกชัยนี่ก็ตรงแยกโรงพยาบาลรามา โรงพยาบาลประสาท นะคะ ถ้าตรงไปก็จะไปสวนจิต สวนจิตไป สะพาน สังเฮียค่ะ ถ้าตรงยาวไปปูนนะคะ เส้นนี้ แยกตึกชัยแล้วก็ไปตรงไป แต่สาย8เราจะเลี้ยวซ้ายค่ะ เลี้ยวซ้ายไปโรงพยาบาลราชวิถีกระทรวงอุตสาหกรรม แล้วก็ไปแยก เราไม่แยกแน่ใจแยกกระทรวงต่างประเทศเขาเรียกแยกพญาไทหรือว่าแยกอะไร <laughs> เดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน อย่างนี้ค่ะได้เลยค่ะ คลิปนี้ยาวกันหน่อยนะคะพี่ๆแบตไม่หมดไม่เลิกค่ะ <laughs> นี่โรงพยาบาลกองทัพบกค่ะ ตึกสวยตึกสวย นี่ค่ะ แยกสะพานก็จะข้ามแยกตึกชัยอะค่ะ
สถานีต่อไป
ไปนู่น
มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทย โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ
เห็นเงากระจกหน่อยนะพี่ <laughs> ขอโทษด้วยค่ะ
มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทย
นี่เรายังติดไฟแดงอยู่นะคะ ยังไม่ถึงแยกตึกชัยเลย ติดไฟแดงตึกชัย ไปแล้ว จะเลี้ยวได้ไหมเนี่ยน่าจะทันอยู่พี่ เลี้ยวได้ไหมเลี้ยวได้ไหมได้ทันค่ะ นี่ค่ะแยกตึกชาย
สถานีต่อไป องค์การเภสัชกรรม
ตึกชายองค์การเภสัชอยู่นี่นะคะ
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ
ฝั่งตรงข้ามจะเป็นโรงพยาบาลรามาค่ะถ้าเราจะลงโรงพยาบาลรามาก็ต้องลงป้ายนี้ค่ะองค์การเภสัช นะคะนี่ เย็นวันศุกร์รถเยอะมากเขาบอก
องค์การเภสัชกรรม
สถาบันโรคมะเร็งก็อยู่ที่นี่ด้วยนะคะ ข้างๆโรงพยาบาลรามา เริ่มมืดแล้ว <laughs> เริ่มจะมองไม่เห็นแล้ว
สถานีต่อไป กระทรวงอุตสาหกรรม โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ
สายแปดอีกแล้ว โอ้คน ออกนอกเมืองเยอะเหมือนกัน รถติดไฟแดงนะคะแยกที่นาบอก ก็จะมีดับเพลิงแยกดับเพลิง ตรงด้านฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นโรงพยาบาลสงฆ์ตรงฝั่งตรงข้ามเราก็เป็นคณะวิทยาศาสตร์ แล้วก็ ทางหลวงแล้วก็เดี๋ยวไป ตอนนี้เรายังไม่ถึงกระทรวงการต่างประเทศอะค่ะ ตอนนี้อยู่คณะวิทยาศาสตร์มหาลัยมหิดลอยู่ค่ะ
กระทรวงอุตสาหกรรม
นี่ค่ะกระทรวงการต่างประเทศ
สถานีต่อไป กรมทางหลวงศรีอยุธยา โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ
เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะคะ เลี้ยวขวาไปสะพานขาวกัน อึ๊บนี่ค่ะ นี่ค่ะสภาพ <laughs> ที่นี่กรุงเทพค่ะ <laughs> นะคะฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นกระทรวงการต่างประเทศ
ศรีอยุธยา
นี่ก็ติดไฟแดงอยู่เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราก็เลี้ยวซ้ายค่ะ
สถานีต่อไป หลังสะพานเสาวนี ฝั่งถนนสวรรคโลก โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ
ค่ะ เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้ว <laughs> เลี้ยว เมื่อกี้เราเพิ่งข้ามทางรางรถไฟมากันนะคะพี่ๆเดี๋ยวเรากำลังจะเข้า
หลังสะพานเสาวนี ฝั่งถนนสวรรคโลก
ถนนเส้นสะพานขาวกัน
สถานีต่อไป ที่หยุดรถไฟยมราช โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ
แสงโพเพแล้วค่ะพี่ๆ <laughs> เริ่มมืดแล้ว
ที่หยุดรถไฟยมราช บ้านมนังคศิลา โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ
ค่ะ เราเข้าแล้วเข้าสะพานขาวแล้วค่ะ
บ้านมนังคศิลา สถานีต่อไป ตรงข้ามสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฝั่งถนนหลานหลวง โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ
สะพานขาวแล้วค่ะ ต่อไปก็เป็นโบ๊เบ๊ ข้ามสะพานไปก็เป็นโบ๊เบ๊เลยนะคะพี่ๆแต่มันจะมีซอยลับ ซอยลัดไปโบ๊เบ๊อีกทีหนึ่ง นะคะข้ามสะพานไปเราก็ลงป้ายแรก ข้ามสะพานแล้วข้ามสะพานแล้วทันไหมเนาะขึ้นสะพานแล้วค่ะ สะพานขาว ขาวไม่สมชื่อปะสะพานขาว ก็คือวันนี้รถแบบว่ารถเยอะก็จริงพี่แต่ว่าเส้นทางที่สาย8วิ่งวันเนี้ย รถคล่องตัวคือมาได้เรื่อยๆไม่ได้ติดหรือว่าติดไฟแดงนานนะคะพอดีแบบเป็นจังหวะของเราพอดีเนาะโชคดีพี่ ก็จะใช้เวลาเดินทางไม่นาน เดี๋ยวอีก ผ่านป้ายนี้ไปพี่เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้าย ผ่านเลี้ยวซ้ายปุ๊บผ่านเลี้ยวซ้ายไปวรจักรไป คลองถมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงข้ามสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฝั่งถนนหลานหลวง
แล้วก็ ป้ายแรกผ่านไปเราจะลงป้ายที่2 ที่ข้ามสะพานแล้วอะค่ะ นี่ค่ะโบเบ้ค่ะ เปิดไฟแล้ว เริ่มมืดแล้ว นี่ค่ะ ไปที่ ชีวิตเด็กชานเมือง มาทำงานกรุงเทพค่ะ
สถานีต่อไป ซอยหลานหลวง 8
ลานหลวง 8
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ
อันนี้ก็ติดไฟเขียวไฟแดง พี่ค่ะเดี๋ยวไงนะขออนุญาตเตรียมตัวลงก่อนนะคะอีกสักพักเดี๋ยวเขาเลี้ยวปุ๊บปั๊บมันรถมันจะเร็วค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างแล้วค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะเลี้ยว รถจะเลี้ยวซ้าย
ซอยหลานหลวง 8
ถ้าตรงไปนี่ก็จะไปสนามหลวงอะค่ะพี่ ไปวัดผ่านวัดราชนัดดาผ่าน อะไรลืมราชดำเนิน เนี่ยค่ะถ้าตรงไป
สถานีต่อไป จักรพรรดิพงษ์ตรงข้ามโรงเรียนวัดสะเกษ
วัดสะเกษแล้ว
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ
นี่ค่ะพี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะถ้าตรงไปเราก็จะไปสนามหลวงค่ะ นี่ เดี๋ยวไงนะขออนุญาตเตรียมตัวลงก่อนนะคะพี่ นี่ค่ะพี่ๆนะไม่ได้จกตานะเพิ่งใส่ไปจริงๆเดี๋ยวหาทางไปนี่ค่ะลงมาจากรถแล้วค่ะใส่ไปจริงๆนะไม่ได้ตกใจเห็นไหมคะที่เลข8นี่ค่ะ นั่นก็คือพอดีว่าวัดสะเกษมีงานค่ะแต่ประเด็นของนางคือรถเยอะมากคนเยอะมาก นี่ค่ะมันก็จะ ประมาณ นี้ค่ะพี่ ยังไงคลิปนี้นะขอจบอยู่เพียงแค่นี้นะคะกับการนั่งรถจากซอยอารีสาย ซอยอารีมาวัดสะเกษภูเขาทองค่ะ นั่งรถโดยปอสาย8ค่ะ นี่ค่ะรถเยอะมากเลยยังไงนะไม่รบกวนพี่แล้วนะคะยังไงขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ